สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศนะครับ กับช่องคำมอดลำเพลิน Official ครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่รีสอร์ทบ้านสวน รีสอร์ทพูลวิลล่าอำเภอประทาย ตำบลวังไม้แดง หลอกหน้าเพื่อนพี่น้อง หลอกหน้าเอาดินไปถมสระเก่าเพิ่นลอกให้มันได้ระดับเดิม พื้นเดิมตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สูง ลอกเอาดินตรงนี้ไปใส่รถดัมแล้วก็วิ่งไปถมที่โน่นครับ ไปถมตรงโน้นเพื่อจะทำขยายรีสอร์ทเพิ่ม รีสอร์ทที่นี่ก็มีหลายหลังครับ แล้วก็มีสวนน้ำด้วย สวนน้ำตอนนี้มีแขกชาวต่างชาติเล่นอยู่ก็ไม่กล้าไปถ่ายกลัวเขาว่าเอารู้แต่ว่าสระน้ำอยู่ตรงนั้นแหละพี่น้องนั่นเขาเล่นกันอยู่นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนู้นขาวๆนู้นก็อีกใช่อีกแถวหนึ่งผมก็พักอยู่ที่นี่แหละครับทำงานเลิกแล้วก็พักอยู่นี่หลังคาสีฟ้าหลังแรกผมพักอยู่ตรงนั้น อยู่นี่หลายวันแล้วครับพี่น้องบ่ได้ไปร่วมกิจกรรมกับบอสโจเลยนะครับข้าแต่อยากงานเจ้าของพักวงแล้วก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดงานที่ตนถนัดครับ หารายได้เสริม เพื่อที่จะได้ให้มีเอ่อคือมันมีรายจ่ายนะครับตลอดก็เลยต้องมาทำงานเพื่อที่จะให้มีรายได้เข้าบ้านค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะมากมาย รถดำสองคันเนี่ยนะครับ พี่น้องครับแล่นอยู่เนี่ย <coughs> บิงนี่ก็ลอกไปแล้วนะครับเหลือเหลือหน้าบิงนี่แหละนะครับกำลังลอกอยู่ลอกให้ได้ระดับ ใช้ไมโครตัวนี้ครับซานี่สองหนึ่งศูนย์อากาศกับบ่ฮ้อนจนเกินไปดอกพี่น้องกำลังดี ตอนนี้ก็พักพักอยู่ครับพักพักกินข้าวกินข้าวบ่ายสองก็จะลงงานต่อ นี่คือระดับดินนะครับ ระดับดินที่ ผมจับระดับมาให้มันมารับกับตัวนี้นะครับ <coughs> น่าจะได้ลงงานละครับ อันนี้เถ้าแก่แมคโครเจ้าของรถแมคโครเนี่ยอัดจระบีเองเลย เสียโดเสียโด ลูกชายกำนันใหม่ป้ายแดงจ้ะ เดี๋ยวไป
เลี้ยงบนครับ
เรือนบนเนี่ย อันอันบนไหน
นี่เด้
เนี่ย
กระบอกสองกระบอกนี่
โอ้ อัดจระบีก่อนทำงานหนักต้อง ต้องอัดครับบ่อัดบ่ได้ รถทำงานหนัก สตาร์ทเครื่องยกแขนงอแขนเพื่อจะอัดจระบีให้ถึง นี่ครับพี่น้องหลังจากติดเครื่องแล้วก็จี ปลดล็อกตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันหักไม่เป็นไร control นี่ก็ control ตัวนี้ตัวเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้คันเร่งอยู่นี่ครับ ตัวนี้ยกยกขึ้น งององอเพื่อที่จะอัดจระบี โอ้ห่อนเลยเข้ามาในนี่เปิดแอร์ก่อนพี่น้อง นี่คือปุ่มแอร์ แอร์ทำงานแล้ว เย็นมาก เสียงลมแอร์พี่น้อง ลมแอร์ ลมแรงมาก โอ้ ปิดประตูซะก่อนไม่ไหว ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย สู้ไปทำไปนี่แหละครับพี่น้องครับ นานๆจะได้ลงคลิปสักครั้งหนึ่ง มันบ่มีคนถ่ายให้ครับพี่น้องครับ ถ่ายเองก็ยาก รถแมคโครนี่ราคาเขาก็จะอยู่ที่สามล้านกว่าๆครับถ้าเป็นรุ่นซานี่แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็บางคันก็จะถึงบางยี่ห้อก็ถึงสี่ สี่ล้านนะครับสี่ล้านกว่าก็มี <coughs> รถดำสองคันนี่ก็วิ่งแบบโอ้โห หูดับตับใหม่เลยแล้วพี่น้อง ก็จะสร้างรีสอร์ทเพิ่มครับ ก็เลยต้องไปถมเอาดินจากตรงนี้ไปถมที่ ตอนนี้ยังไม่ได้เกลี่ยเลยเอาดินไปกองไว้เฉยๆ ตรงนั้นมันเป็นสาเก่าครับ สาเก่าอยู่สองหม่อง อ่า สาเก่าอยู่สองที่ ให้ เฒ่าแก่อัดจระบีให้ตัว เสียโดเสียโดนี่เป็นเจ้าของรถ เป็นลูกชายของกำนันดิ่ง กำนันดิ่งอยู่ตำบลประสุขอำเภอชุมพวง กำนันตำบลประสุข ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่เพิ่งเป็นกำนันได้ ป้ายแดง อ่ะตอนนี้อัดละอัดเสร็จละอยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบพี่น้องครับ อ้าว เสร็จแล้วก็มันจะตักใส่ดำมาเนี่ย เดี๋ยวรถดำเพิ่นจะถอยมาครับ บีบแตรส่งสัญญาณให้รถถอยมา นี่นะครับปรับระดับที่นาที่เป็นหญ้าอยู่นั้นคือระดับเดิม นะครับแล้วก็มาตักตักตักลึกลงไปลึกลงไปเพราะว่าต้องปรับที่นาเนี่ยมันมันที่นามันจะเป็นสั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 นลงไปครับพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย ฝากไว้น้ำเนพี่น้องเอ้ยนะครับยังบ่หายไปใสครับพี่น้องครับยังใช้อยู่นะครับกับคำมอส ลำเพลิน Official แล้วก็อย่าลืมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ นะครับอย่าลืมไปเบิ่งกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หนังดีหนังเด่น หนังที่น่าดูน่าชม คายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ อ่ะเหตุงานก็เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ